วันนี้มาทำขนมจีนลูกชิ้นปลาเฮงๆกันนะคะ มะละกอกับผักกาดขาวนี้เราเอามาทานเป็นผักเคียงนะคะ มาทำด้วยกัน ต้มไข่ค่ะ เกลือ มะนาว เครื่องแกงปลาทู แล้วก็กะทิ เดี๋ยวจัดไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะบี้รวมกันนะคะ ก่อนใส่กะทิ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปจัดจานกินข้าวกินขนมจีนกันค่ะ เดี๋ยวจัดจานเดี๋ยวตักราดให้ดู น่ากินไหม เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วมาค่ะทานข้าวด้วยกัน ไม้สี่ทานขนมจีนด้วยกันนะคะ ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลานะคะ มาเลยทานด้วยกันนะคะ น่ากินไหมมีไข่ต้มด้วย นี่ ยำมะละกอใส่แครอทแตงกวาแล้วก็ผักกาดขาวบ้านนะคะ มีขนมบ้านครูเพนด้วยบ้านขนมบ้านเพนบ้านน้องเพนที่ทำงานที่โรงพยาบาลรัศดานะคะ อร่อยนะ อันนี้เป็นเปี๊ยะลาวา ไข่เค็ม นี่ มีลองกองด้วยนะ ใครหิวข้าวทานข้าวด้วยกันนะ เวียนอีกรอบ ปรื๊ด อ้าว กินขนมจีนกันค่ะ มาเลย คุย แบ่งหน่อย แบ่งหน่อย เอาละค่ะ มา ต่อเลย ต่อเลย ใส่ไข่ น่ากินไหม มา จะหมดเวลาแล้ว ราดเลย นี่ นี่ เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย